នៅอีខាងក្នុង
สวัสดีครับผม วันนี้พี่แกมาจากอำเภอขวาวศรีนครินทร์
ค่ะ
ตำบลปราสาททองครับ
ละออนะ
นี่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 นะนี่
ตำบลปราสาททองมาเยอะครับผม เพราะว่าลูกค้าที่มาดูแล้วแชร์ครับแชร์
แชร์ไปแชร์มาได้เยอะ
เพจ แชร์ไปแชร์มาแล้วคนตำบลปราสาททองมาเยอะมากเลยครับผม
เออนี่เลยกว่าเออ
ตำบลปราสาททองอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับผม อันนี้โจล11 เดือนบัดบาททมมันเตือนได้บ้องลูกค้าโมเวอร์เงี้ยไง
อันนี้มันต้องเอาตะข่ายมา
ไม่ต้องครับผมขึงลวดครับ
โอ้ขึงลวด
ครับผมขึงลวด
ลวดอยู่เลยเด้อนี่
ขึงลวด
เออได้ไหม
เธอดามไซแต่บานบัดทำง่ายๆก็ได้เธอดามไซ
โอ้นี่ลูกใหญ่เตผมมีโอนกินมาลึเนี่ยนี่
บาท
โอนกินมาลึโหพัดให้โซจะเปื้อนนี่กี่โจมมาติ้งอยู่ตัวโหจ้าเคยซื้อไปกินแต่ยังจำถาเบอร์คันปรีได้กระวีงครั้ง
น้องปรีเวลวิ่งแบบ
จ้า
เบอร์ยูมาดำน้องสู้ยืงแจมซอลวิ่งที่
เจ้าเอง
ครับผมทางเจ้าไห้
จีบบำรุงแบบนาบ่
จีไอ้กูไอ้กระใบบัดดะเรื่อยๆบัด
ธรรมชาติเนาะ
ครับผม
ใบไอ้จรุ
โอ้อันนี้คือเราขุดหลุมแล้วเราเอามาวางเนาะ
ใช่ครับผม
ทำไอ้นี่ให้มันขึ้นเรื่อยไปเรื่อย
ใช่เอาไม้มาวางให้มันขึ้นเลื้อยขึ้นเรื่อยๆขึ้นเดียวครับผมมันแตกแขนง
ดู หลุมหนึ่งต้นเดียว
ครับผม
มันจะออกลูกไปเรื่อยๆออกผลไปเรื่อยๆ
ใช่ครับหลุมหนึ่งปลูกต้นเดียวพอครับไม่ต้องปลูกหลายไม่ต้องปลูกหลายต้นอย่าไปปลูกหลายต้นครับผมเราปลูกต้นเดียวเดี๋ยวมันจะแตกแขนงออกเป็น10เลยครับผมไม่ต้องปลูกสองต้นเหมือนเดิม
ยอดมันก็แตก
ใช่ทีนี้สมมติว่าลำต้นมันไม่แตกยอด พอมันขึ้นบนคางแล้ว ถ้าเราอยากได้5ต้นแล้วก็เด็ดยอดเลยมันแตก
อ๋อไก่อันนี้
มันก็แตกแขนงครับไม่อย่าไปปลูกสองต้นต่อหลุมครับปลูกต้นเดียวพอครับผม
ไปรื้อโรง
ยายบ้านเจอเจียง
ก็กูเลย
นั่นเนี่ยมาโลมือไปกันโลมือกันบ้าน
อ่ะ
เสียดายลูกเล็กๆอ่ะ
มีแต่ลูกเล็กๆครับผมเพราะว่าลูกค้ามาทั้งวันครับ
ต้องได้กิน
มาทั้งวันจริงๆครับผม
ขนาดนี้เราประมาณไงกินหนังทมบานโพโห
เออนี่กี่วัน
มันเกินคานไซได้แบบ
นี่เท่านี้
บาท
อีก2 วันก็ได้เก็บ
ใช่โตเร็วครับโตเร็ว
เสียดายนะถ้าเราเก็บมันกินได้แต่ว่าเสียดาย
เก็บ เก็บวันนี้1 กิโลพรุ่งนี้ได้1.5 กิโลครับ
อ๋อ
แล้วไอ้ที่ชำแล้วติดอยู่บลาเนาะ
ยูนไทยบัตรยูนถ้าสนใจต้องจองไว้ครับผมจองทุก
เอาเบอร์โทรแกไว้
ครับหรือไม่ก็เอาเบอร์โทรฝากไว้ผมเดี๋ยวถ้าเกิดของพร้อมรากแข็งแรงผมโทรไปแจ้ง
วันนั้นพี่ใหญ่บ้านพะเนาวิทยาน่ะกิโมกู้ใดกี่ทมนะ
สั่งเลยยาย
สงสัยเขาอยากนั่นแหละ
เราต้องไปทำ
แกปลูกไผ่แล้วไม่ได้ไม่ค่อยได้เรื่องนะ
ปลูก
ที่ยายก็
ไผ่
ใส่แต่ที่นี่ไง
อ๋อยายแกปลูกไผ่ยายปลูก
ยายคนแรกเลยปลูกไผ่2
ไผ่เยอะไหม
ไร่แต่ก่อน
2 ไร่
จ้ะ
ไผ่ต้องลืมแรงกิมซุง
จ้ะ
ครับผม
สีดำ
คุณยายที่บ้านทำสวนไผ่2 ไร่ครับผม
อุ้ยหล่น
แต่ตอนนี้ขุดออกแล้วเหลือหน่อยนึง
อ๋อ ครับผม
ใบบุญแพรนี่
บังผม
เออ นี่ไง นี่ไง นี่เนี่ย อุ้ย นี่เหลืองตั้ง
ปลูกอันนี้ดีกว่าไผ่ เพราะว่า
ดีครับผม ปลูกแล้วลูกค้ามาหาซื้อถึงสวนครับ มีเพียงผักไม่กี่ชนิดที่ลูกค้ามาถึงสวนครับ แล้วมีไม่พอขาย ตอนนี้ทุกสวนไม่พอขายครับผม มีผักเพียงไม่กี่ชนิดที่ลูกค้ามาบุกมาถึงสวน
ตัวใหญ่นี่ อันใหญ่
น่าปลูกครับผม
ไม่ต้องเอา ไม่ต้องเนี่ย โยตะลุไอ้นา กี่โมติงตะเนาะ
กี่โมติงอย่างศูนย์ มันพอลุ
ไม่ต้องส่งตลาดเนาะ
ไม่ต้องส่งครับ
เออ ดีเนาะ
แม่ค้าตลาดโทรมาให้ส่งให้ ไม่มีของส่งครับ เพราะว่าคนมาดูงานแต่ละวันเยอะมากครับ วันๆ เป็น 10 คณะครับผม เยอะมาก
มีมาทุกวันเนาะ
มีมาทุกวันครับ
โอ้ ตรงนี้เยอะนี่ ตรงนี้
เหมือนที่ป้ามาเมื่อกี้ก็ชนกันประมาณสี่คณะครับผม พระจากตำบลสองชั้น อำเภอกระสัง แล้วก็มาจากราชบุรี
ลิงโซเชียลเนี่ยเวียดังนะ
ครับ ฝากคนที่ดูอยู่ครับผม แม่ๆ ป้าๆ ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อให้คนที่ยังไม่เห็นได้เห็นนะครับผม คนโบราณจะชอบครับ ผักสาบหรือว่าผักอีนูนนะครับ ภาษาเขมรเรียกว่าอนัร โอนัร ครับผม โอนัร
ยาผักนี้นะ
รู้หบยาไอ้โอนัรบัด
จ้า หบยา
อ๋อ รู้หบยา
รู้หบยามีไหม
ปีเดิมรู้งี้บัด
แต่ก่อนเข้าป่าปีละครั้งเนาะ
บาท
แต่ปีนึงแต่พระ
โอ้ นี่ตัวใหญ่ นี่ตัวใหญ่ เนี่ย ตรงนี้มีแต่ลูกตัวใหญ่ๆ ทั้งนั้น
เวียซ่อน แต่มัน
บาท มันซ้อน
มันต้มไปมันเปื่อยไหมนี่
ถ้าแข็งที่ผมเด็ดทิ้งแล้วอย่าเก็บ มันแข็ง
บอก อันนี้
ครับ ใช่
ใช่ ใช่ อันนี้แก่แล้วเนี่ย
ไอ้ผลนี่มันซ่อนมองไม่เห็นครับผม
เออ มันซ่อน
อันนี้น่าจะแก่ มันซ่อน มันลึก มันซ่อนครับผม
คนมองไม่เห็น
มองไม่เห็น มันซ่อน
เอาไปทำไมแก่เนี่ย
เด็ดไม่ถึง มันซ่อนครับผม
นี่อ่อน นี่อ่อน นี่อ่อน
แข็งกระเด้อแล้วนะ
แข็งกระเด้อ
ปวดปี
ไม่ได้ เราเอาไปไว้ดู ไปไว้ดู
เออ เอาไปไว้ดูเป็นที่ระลึกไป
เอาไปปลูกเป็น
งานลูกเลือดได้เลยนะ
สวยมากเลย
แต่ดอกมันเยอะมากเลยอะ
ดอกก็ออกเรื่อยๆ ครับผม แต่ออกไม่ทันลูกค้าครับผม เพราะว่า
ยังนาเตือนเนาะ
มันเตือนได้แบบเนื้อโม
ลวกบ้านเราก็เป๊ะมือ
มันเตือนลูกค้าที่แบบ พอดำนะบัด
โอ้ เด็ดทิ้ง
มา ไอ้ที่เรารื้อคอกวัวออกอะ ตรงนั้นที่ตั้งใหญ่นะ
เออ ที่ตั้งใหญ่แฮะ
เออ ดำบ้าน
ที่ตั้งใหญ่
เต้ ยิ่งใครจ้องลงทุนเลย เธอสู้ชื่อไง
มีอะไรจะฝากท่านผู้ชมทางบ้านไหมครับผม พี่แกมาจากตำบลปราสาททอง อำเภอขวาวศรีนครินทร์นะครับผม
จ้ะ
มีอะไรจะฝากผู้ชมทางบ้านไหมครับ
อยากให้มาดู
อยากให้มาดู สวยมากเลยค่ะ
ละออคลังนะ โมเด้อโม
ช่วงนี้ผลเริ่มซาแล้วนะครับผม เหลือไม่ถึง 10% ประมาณ 5% ครับผม โตไม่ทัน มีแต่ผลอ่อนๆ ครับผม อ่อน อ่อนๆ ครับ เล็กมากครับ เห็นไหมครับ อ่อนมาก
ให้ไอ้ อยากเห็นสวนสวยมากเลย สวยงามมากเลย
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ฝากกดแชร์ด้วยนะครับผม เพื่อให้คนผู้สูงวัยที่ยังไม่ได้เห็นได้เห็นนะครับผม ทุกวันนี้ผู้สูงวัยอายุ 70 80 เล่นเฟซบุ๊กทุกคนครับผม
แม่น แม่นโอ้
បាទ
ผมจำ
នេះបើក្មេងទៀងទៅមកហើយនៅមកនេះឯងទៅពីសិល បេះយកទៅមក
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับผม ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
จ้า